มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประชาชนเฝ้ารับเสด็จในหลวง ราชินี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันมาฆบูชา สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที ด้านหน้าที่ทำการศาลฎีกา ถนนราชดำเนินใน ประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า พัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันมาฆบูชา ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง บรรยากาศรอบพระบรมมหาราชวัง ประชาชนเดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามวัดต่างๆ เนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนา อีกทั้งเยี่ยมชม อุโมงค์มหาราชที่เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อไม่นานมานี้ ภายในอุโมงค์มีนิทรรศการติดตั้งภาพถ่ายขาวดำ ประกอบคำบรรยายเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ นอกจากนี้ประชาชนยังได้จับจ้องพื้นที่เฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ บริเวณสนามหญ้าด้านข้างศาลาลูกขุนใน และพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยทุกคนผ่านจุดคัดกรองตามมาตรการรักษาความปลอดภัย และมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ